ครับวันนี้ก็มาทำการลูบ เก็บ ผิวนะครับ ตัวนี้จะเป็นถนนเก่านะครับถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆเนาะนี่มันจะเป็นลาดยางนะครับตรงทางหลัง จะว่าหลังตรงข้างๆโรงเรียนจุฬา ก็ติดปากว่าหลังจริงๆไม่ได้อยู่ด้านหลังเลย <laughs> อันนี้เขาตัดถนนออกหมดครับเพื่อที่จะทำการตอกเข็ม ทำกำแพง คอสะพานนะครับ น่าจะเป็นฐาน L นะครับตัวนี้ อันนี้ก่อนอื่นเราก็ทาบรูปจากตัวงานที่เสร็จแล้วนะครับ อันนี้งานลูกรังตัดเกรดไปเสร็จเรียบร้อยนะถ้า เคยดูคลิปเก่าๆเนาะก็ประมาณหลายเดือนแล้วแหละตั้งแต่ช่วง ปีใหม่โน่นนะครับ อันนี้ก็ลูบแล้วก็ทาบไปตามนี้แหละครับยกคราวขึ้นไปครับ สิ้นสุดตรงนี้นะครับ รอยต่อ อันนี้เราใส่เกียร์ เฉพาะช่วงเปลี่ยนเกียร์นะครับเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าถอยหลังอันนี้เราต้องเหยียบคลัตช์นะครับ เห็นมีคอมเมนต์ถามมาอยู่ครับผมก็เลย มาบอกเลยนะครับว่า เวลาเราเปลี่ยนเกียร์นี่แหละเราจะเหยียบคลัตช์นะครับ เปลี่ยนเกียร์ ระหว่างเกียร์เดินหน้ากับเกียร์ถอยหลังนะครับ แต่ถ้าจังหวะเราเดินหน้าเนี่ยใส่เกียร์ไปแล้วเราไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับเฉพาะ เกียร์หน้านะครับตัวนี้อันนี้เกียร์4นะครับเนี่ย ตัวเราจะใส่5 6 7 8ก็เราก็ดึง คันเกียร์ขึ้นเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ แต่ว่าเราจะต้องมีทักษะหรือมี จังหวะในการใส่อยู่เหมือนกันนะครับช่วย save เกียร์ครับเพราะว่าบางครั้งบางที ไอตัว CPU มันก็สั่งงาน error นะ ถ้าเราเหยียบสมมติว่ารอบเครื่องประมาณเนี่ย 1,500 เนี่ย แล้วเราดึงเกียร์ปุ๊บมันก็จะมีกระชากนิดๆนะครับ มันจะไม่ smooth มันจะไม่เหมือน เราเหยียบ คันเร่งจนสุดนะครับจนถึงรอบ 2,000 นะครับอันนั้น พอเราเหยียบคันเร่งจนถึงรอบ 2,000 แล้วเราดึงเกียร์มันจะ smooth กว่ากันนะครับ มันจะค่อยๆขึ้นปื๊ดปื๊ดปื๊ดไปเลยนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะขุดต่ำไปนะเนี่ยเดี๋ยวจะต้องไล่จากข้างหลังโน่นเลยครับมาใส่ นี่ข้อสะพาน โอ้ อยากจะชนครับเดี๋ยว ล้ม อันนี้ และอีกอย่างหนึ่งครับระหว่างเกียร์เดินหน้ากับเกียร์ถอยหลังเนี่ยสมมติว่าเราเดินหน้ามาเกียร์4นะครับแล้วเราจะเฉือนเกียร์โดยที่ไม่ได้เหยียบเบรกนะครับ แต่ว่าเราต้องเหยียบคลัตช์ทุกครั้งนะ เฉือนเกียร์แบบรถไหลๆแบบไม่ต้องเบรกก็คือเราจะต้องใส่เกียร์3นะครับ ถอย3เดินหน้า4นะครับ รถมันจะไม่กระตุกนะครับ ทีนี้อันนี้คือเราถอยเกียร์3เนาะ แล้วก็ จะใส่เกียร์4ถอย แล้วก็ ขึ้นพืดหนึ่งนะครับแต่ว่ารอบเครื่องมันต้องได้นะครับประมาณ 1,500 ขึ้นนี่แหละถ้ารอบต่ำกว่า 1,500 มันจะกระตุกนะครับ อันนี้ก็ถอยเกียร์4ก็เกียร์5เร็วเกินครับมองไม่ทัน ทีนี้ในกรณีที่เราถอยเกียร์4มาแบบเนี้ย เราก็ต้องหยุดรถให้สนิทก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะใส่เกียร์เดินหน้านะครับ นี่ อันนี้ผมก็แล้วก็ใส่เกียร์4เลยนะครับ ถามว่า ถ้าเราไม่หยุดรถให้สนิทในกรณีที่เราถอยเกียร์4นะครับ แล้วเฉือนมาเกียร์4เดินหน้าเหมือนกันเลยรับรองครับ มีการกระชากแน่นอนครับกระตุก กึกกักกึกกักนะครับดีไม่ดีเกียร์พังโซ่ขาดเอง แรกๆมันอาจจะไม่เป็นไรครับถ้านานๆไปมันอาจจะช้ำครับ ค่อยๆเตะค่อยๆร้าวไปเรื่อยๆนะครับ ลูกรังสวยครับลูกรังเดิม อันนี้เราใส่เกียร์3เลยนะครับถอย3โดยที่ไม่ต้องเหยียบเบรกมันก็จะ smooth นะครับ แต่ถ้าเราดึงปึ๊บมาถึงเกียร์4นี่ เกิดการกระตุกแน่นอนนะครับ ถอย3ครับ4ปึ๊บ เดี๋ยวเราก็มองกระจกข้างเอานะครับเพราะว่าด้านหลังนี้เราติดฟิวเจอร์บอร์ดบังแดดนะครับ ช่วยให้ ในหัวเก๋งเย็นขึ้น แอร์ก็ไม่ค่อยทำงานหนักนะครับ แต่ถ้าแต่ก่อน ไม่ได้ ใส่ไอ้ฟิวเจอร์บอร์ดหรือว่าผ้าม่านก็ มองกระจกข้างไม่ค่อยถนัดเลยหันหลังไง หันหลังมองโอ้เจ็บคอครับนานๆไปปวดคอครับ ด้วย ถอยมาเกียร์4เราก็หยุดรถก่อนครับ แล้วก็ทำการใส่เกียร์เดินหน้าเกียร์4หรือก็เกียร์3ก็ได้ครับ แล้วแต่จังหวะช่วงงานเรานะครับ แต่อันนี้ งานไม่หนักก็เกียร์4นะครับ แต่เกียร์ทำงานที่จริงก็เกียร์4นั่นแหละครับเกียร์มิดเกียร์ full ยกเว้นแต่โหลดหนัก ดินหนืดดินเปียกรถไปไม่ไหวแล้วก็3กับ2ไปตามนั้นเลยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอธิบายเกี่ยวกับ พวกเบรกมือเบรกมือคันเร่งมือคันเร่งไฟฟ้านะครับ มันทำงาน2ระบบนะครับ ลูกพี่ตุ้มครับ โคสุ <laughs> ได้สอบถามว่า โอ้ เป็นยังไงบ้าง เป็นตาขับบ่ ว่าเขาว่ายังไม่ชินนะครับ ถ้ายังไม่ชินหรือไม่ถนัดก็ไม่ทราบเนาะ เพราะว่ามองยาก ตำแหน่งมันมองยาก เพราะว่าใบมีดมันจะมองเห็นหลังใบมีดนะครับ ก็อาจจะอยู่ที่ความชินนะ เคยชินหรือเปล่า